สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่เท่าไหร่21
21ครับ
พฤษภา68เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาเลาะแถวบ้านค่ะป่าบ้านผือไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะสิหมานบ่
ไปสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องไปลุยกันเลยครับ โอ้ย เป็นหยัง
เป็นไปได้จังได
ว้าว
เห็ดปวกขาวใหญ่ แต่บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่ มีคนขี้ลุก
โอ้ย โอ้ยพี่น้องขนคิงลุกยามๆเลย จอดรถยางมาสวัสดี พอหานาทีพอเลยแม่ครับพี่น้อง
โอ้ยเห็ดปวกขาวใหญ่
เห็ดขาวใหญ่ครับ บ่ต้องเอาออกไม่นะพี่น้อง
ปุ่น
ปวกขาวใหญ่ครับ
บ่ฮู้ว่าสิหลายปานใดเด้อ ต้นใหญ่โอ้นั่นดอกใหญ่ต้นใหญ่พุ่นนะ
เหยียบเห็ดเด้อ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้องหาก่อนใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ เฮ้ย
มาเคลียร์แล้ว ปวกขาวใหญ่มือบ่ค่อยใหญ่ดอกนอกจากอันนี้อีหลี
เนี่ยนอกจากพื้นที่ บนเขา ทางเฮากันนี่แหละเต็มที่ก็สิ10กว่าดอกครับ
ครับ มือมันหยิบบ่ถนัด โอ้ยได้บ่ายก็ได้แห้ง บ้านผือรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
แม่น
นี่ก็ เด็กปุ่น
บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสไตล์ของพวกผม นำเลย
อุ้ยแมงภูบ่
คิดว่า เอ้ยผุนไหมพี่น้อง
ใครราคาเป็นอยู่บนไหน นี่เขาโจมมา
โทรศัพท์เอายัง
เออจักซับเอาอย่างละหาพอ อุ้ย ขาไง โอ้ย มีแห้งอีเจยล่ะ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไปไกลๆเถอะเป็นภูเอ้ย
ปาดโถ เฮ้ยมื้อนี้โลกเฮาคือสวยงามแท้
มีแห้งขี้งเลย
เออ ปาดโถ เห็ดปวกขาวใหญ่นะครับ นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าราชาของเห็ด กับเห็ดปวกขาวใหญ่นี่แหละพี่น้อง
แล้วหาอีกเบิ่ง
นี่คือราชาเห็ดป่าครับ ของเมืองไทย พี่น้อง
น้ำตาจะย้อยนะ วาสนาอีเจยเบิ่ง
เป็นแต่น้ำตาย้อยน้ำตาเหี่ยนำบ่
โอ้ เป็นจุ่มเป็นเงา
หมู่นี่นี่สองกะต่าครับ
มีเส้นอยู่ใดว่าก่อนวันพระเห็ดปวกสิออกเบิ่ง
โอ้
เห็ดปวกขาวใหญ่ไหมพี่น้อง
ปวกขาวใหญ่ครับ
อุ้ย ถ่าจนบ่ไหว ถ่าจนเมื่อย
นั่นอีหยังมันขาวๆ นะ
โอ้ย ดอกขึ้นล่า
โอ้
บ่ได้ โอ้ย ขนาดหัวกระสุนก็ยังขึ้นล่าเบิด
เพราะว่าเพิ่นว่ายหมดแล้ว ขาได้บ่
โอ้ย
มึงกันนะ
เดี๋ยวดอกนี่เบิ่งก่อน โอ้ย อุ้ยแม่
บ่ได้เลย
เป็นอันนี้เลย สุดยอดเลย
เอ้ย เพีย
หมู่บักใหญ่
พุ่นน่ะ ออกไปทางพุ่น ไปย่างไปพุ่นทางพุ่น
ไปเบิ่งอีหยัง ไปเบิ่งซาก
มึงให้ตะเลียดตน ตะเลียด
มึง
ตะสะอ่อนนำนี่แหล้ว
แล้วต้นเจ้าของ อุ้ย เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้อง เอ้ย คิดอยู่ หากแต่มันบ่จูงมา
โชควาสนาครับ โอ้ย พี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทาก่อน ทาก่อน ทากล้องก่อน นี่ครับ อุ๊ย เจ้าทาอยู่หั่นละเฒ่า เย็นเย็น ให้พี่น้องมึงเห็ดก่อน โอ้ย จุดไคลแม็กซ์ครับพี่น้อง
ยังเหลือถ่าอีเจยอยู่
เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง ขึ้นชื่อว่าเห็ดปวก พ้อดอกเดียวกับมีแฮง ถือว่าโชค
เห็ดปวกขาวใหญ่ โอ้ย ยังขาอยู่ โอ้ย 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 ยังขาอยู่
โอ้ย เมื่อยเด้อ ผมปิดช็อตก่อน หัวใจสิวาย จัดเต็ม จัดหนัก เต็มเกิบพ่อใหญ่หวดครับพี่น้อง ซาซาเด้อ ซาซาเด้อ
แดดเหลื่อม
บ่แม่นหยังดอก ผมย้านกล้องบ่โฟกัส
ก่อน มันสิเหยียบ
พี่เอาพี่ก่อนเลยซั่น นี่เอาหม่องใกล้ขาก่อน
อุ้ย ดอกอีพ่ออีแม่ ดองน้ำปลาเด้อแซ่บ
วางเลย เฮาในกระตา จะอาศัยเลี้ยงไปในโตเลย เห็นบ่ ผมบอกแล้วบ่ต้องใจฮ้อนครับ ในที่สุดสาวเจ้ยก็ได้บายคือเก่าเห็ดปวกนี่ คนเคยได้ครับ
เดี๋ยวดอกตูมก็คือนี่อยู่ดอก เดี๋ยวมันมีอีกนะ ไอ้หยังเกาะเขาเอิ้นว่ายังอีกยาวไกล
โอ้ ยังอีก โดน พุ้นล่ะครับ จนออกพรรษาพุ้น
กินเห็ดปวกนั่น
อันนี้คือรุ่นแรกครับ ตามจริงต้องเป็นเห็ดปวกขาขน ก็สลับติล่ะ เอาดอกออกข้างทั้งหมดแหม โอ้ย พูนตาล่ะ
จั่งใด ให้พี่ก่อนไปหยัง
ครับ
นี่แหละเห็ดปวกขาวใหญ่มันสิเป็นจั่งซี้
แม่น เพิ่นบ่ได้ขาวจั๊วะเด้อพี่น้อง
ว่าเด้อ ข่อยเสียดายเห็ดจมูกหมูกำลังอ่อน
เห็ดปวกขาวใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้ขาวจั๊วะเด้ เพิ่นสิออกมนๆ
โอ้ย อีพ่ออีแม่ ดอกเดียว ย่างป่นอิ่มเลยคนเฒ่า ค่อยๆ จัดไปได้ดอกเขา
สไตล์สาวเจ้ยสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ครับพี่น้องพี่ หลายอยู่ หลายอยู่ ใจเย็นๆ พักแอวนำเนี่ย ป๊าด เป็นเกี่ยวเลย ถ่ากล้องเนี่ย ถ่ากล้องเนี่ย โอ้ย กล้องบ่ทันไปอยู่ เอาซะซั่น
ขาเครือใหม่อยู่เนาะ
เออ
เฮ้ย ตัวใหญ่แม่
เลาะหิมเด้อพี่ล้าน
เฮ้ย ได้เลาะกลางพอเหี้ย
ป๊าด มึงพี่น้องเลี้ยงกันไหม มึง
งามเนาะ
นี่ครับ ส่องไกลเลย
โอ้ย สะอ่อนเนี่ย เขาบอกเห็ดปวกงามอีหลี
มันสั่นสิว่านี่แหละที่มาของราชาเห็ดป่าไทย
มาพอแบบตุ้มๆ สิ
มดแดง
ไปค้ำเฮ็ดหยังล่ะ มือจะไปค้ำติล่ะ จะไปค้ำ จุห่วง เพราะว่าดอกบาน
แม่น โอ้ย แม่นตอบ่นี่
ยังบ่ทันเบิด บ่แม่น บ่แม่น ใหญ่ไอ้แมงมุม อุ้ย ไอ้นั่น
พี่ครับ นี่ย้อนสอนมาเอา มันว่าหันเอาหมู่ใหญ่ก่อน เดี๋ยวคนสิมา
จมูกหมูนี่
จมูกหมูไว้ก่อน ดังหมูถ่าอยู่นี่ละ
อุ้ย อีพ่ออีแม่ขา สะออนแต่ขา
ป๊าด
สามดอกอิ่ม
เฮ้ย ก็เป็นที่รู้กันละพี่น้อง ห้ามปากห้ามเว้า
ไป
ห้ามหายใจ ไปพุ่นก่อน ไปพุ่นก่อน ไปพุ่นก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้
หม่องนี้เพิ่นจะเอาเป็นไคลแม็กซ์
มันเหลื่อม มันเหลื่อมแดด โอ้ย
แดดนั่งบังกระแดดก็ได้จ้ะ เฮ้ย สปอตไลท์ให้ผู้เดียวเลยนี่ดอกนี่
โอ้
เต็มเต็ม
งามแฮงดอก ตึงๆ
เฮ้ย เป็นผม ผมบ่กล้ากินแล้ว นอนกอดจักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย เปีย
เปียไปนำกันเนี่ย
นี่ เจ้าของเพิ่นเอาคืนแล้ว
แม่น อันนั้นปล่อยไป
เฮ้ย มันเยอะ คนอีเจย
สาธุ เป็นบุญคุณ ขอบคุณเด้อครับ พ่อปู่แม่ย่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ เจ้าป่าเจ้าเขา ขอบคุณมากๆ ครับ เฮ้ย แข้วแห้งหมดมื้อแท้มื้อนี้ ยิ้มบ่เซาแหม เอาออกมือนั่น อย่ามาเคียงความงาม
มา
ครับ
สุดยอด งามแฮง สะออนดอกใหญ่
ท่านแล้วอยู่ติเด้อนี่ จะไปบายดูเห็ด
อ๋อ
มันสิมุน
เดี๋ยวไปไว้เป็นกระตา
ไป เปลี่ยน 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 บ่ทันเหมิดครับ นึกว่าแม่นเหมิดครับ เหลือจุ่ม
ตัวหาดลงไป
คาดว่าจุ่มสุดท้ายแม่น
จุ่มสุดท้ายของหมู่นี่
แม่นของหมู่นี่เด้ บ่แม่นของป่า
ขาแม่คันบ่ แม่งบ่กิน เขาไม่ให้
แนะนำให้ใส่ถุงมือเหมือนเดิมนะครับ กันเชื้อรา
อุ้ย
กันสัตว์มีพิษ โอ้ย มันยกเฮ็ดหนากับบ่เฮ็ดหนากับบ่งาม
นะ
ไปพอละ ไม่หมดครับ ยังไม่หมด
หาดมาน้ำน้ำ หาดมาน้ำน้ำ
โอ้โห ขออยู่ไหม ดองน้ำปลาหวาน
แม่น ดองน้ำปลาซื่อๆ
บ่ต้องดองโดน ดองจักประมาณ 5 นาทีก็พอครับ นี่เพราะว่าเห็ดเพิ่นดูดน้ำไว้
โอ้ย ดองแล้วก็ไปยัง
ปาดโธ่
สะอ้อนแหม
โอ้ย หันแม่นกับที่ว่าเฮาได้หมู่ที่ว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นเน่านั่นติ
อุ้ย หาบ
อีพ่อเอ้ย 30 ล้านวิวคลิปนี้ สาธุ เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เว้าตั๋วเจ้าของไปซื่อ ลุยต่อ ลุยต่อ
เห็ดอมตะนั่น
ว้าย เห็ดอมตะอีหลีเหรอพี่น้อง นี่ ทุกยุคทุกสมัยไม่เป็นพิษเป็นภัย ถ้าไม่เป็นรา
เรื่อยๆ ตามตูดมา
คันออกนี่เวิ้งใหญ่เลยเด้พี่น้อง ช่วงแบบดินก้ำๆ จักหน่อยนั่น แบบหมดความชื้นจักหน่อย ชื้นหน่อยๆ ในป่านั่นน่ะล่ะครับ เห็ดข้าวแป้ง
แกงเสีย
ป่านี่ออกหลายครับ เครื่องบินถึงบั้งไฟ
บิน
ปีนี้เป็นปีทองของเห็ดจมูกหมู
กูปี
อุ้ย ตะกี้บ่มีเด้
บ่อึด
เฮาก็เพิ่งแบบออกหลายๆ ได้ 2-3 ปีนี่เด้
หาเจ้าของเพิ่นสิเอาคืน
น่ะ
ลวกน้ำร้อน
ว่า
ลวกน้ำร้อนล้าง
ยังสิเอาคืนอยู่บ่ เอาตะขาก็ได้ สั่นออกโลด
แม่น ขายังแข็ง ยุง
ยุงแล้ว คือเห็นงานบักอย่างแฮง คือดึงออกมาครึ่งดอก
ปานนั้นงานเธอนี่ มันขาด
เอ้ย ปวดแอวเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ปวดเด้
ก็สรุปยอดเลย
บ่ไหวแล้วพี่น้อง
ย่างจนยากันยุงเบิดขดล่ะ ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ ประทับใจ
ป๊าด
ฟุก ฟุกอีหลี ถ้าเห็ด เห็ดถ้าเห็ดเฮาก็ถ้าเฮาเนาะ
ถือว่ามีดวงมีวาสนาอยู่ครับ มีโชคอยู่
หมานอยู่ อันนี้ก็เก็บข้าวแป้งก็ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่ ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ่ายภาพอันนี้ให้แน่เด้อเฒ่า
จ้าครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านครับผม ที่มาหมานนำกันมื้อนี้ หมานสุดๆครับผม สวัสดีครับ